สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับกับผมเฮงบอลเต็งคนเดิมนั่นเองครับวันนี้ครับเฮงได้คัดลีกมานะครับทั้งหมดอยู่ สี่ ลีกกันเลยทีเดียวครับเพราะวันนี้บอลค่อนข้างเยอะครับและมีคู่ตัวที่เฮงคิดว่าสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับในวันนี้ครับและในคู่สำคัญเหล่านั้นครับเฮงก็ได้หยิบมาอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะครับเรามาเริ่มกันที่ศึกแรกครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนนิวคาสเซิลคิกออฟเวลา สองทุ่มตรงนะครับเป็นบอลเช้านะครับและยังเป็นคู่สเต็ปหนึ่งของเฮงด้วยนะครับสเต็ปสองของเฮงเป็นศึกพรีเมียร์ลีกกันอีกแล้วนะครับศึกระหว่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์คิกออฟเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับและในส่วนของสเต็ปสามของเฮงนะครับเป็นศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีครับศึกระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลีคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับและยังเป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงอีกด้วยนะครับสำหรับในศึกนี้นะครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวนี้เดี๋ยวรอฟังกันท้ายคลิปได้เลยนะครับมาต่อกันที่ศึกถัดมาครับศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับศึกระหว่างปารีสแซงต์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนโมนาโกคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับและศึกสุดท้ายในวันนี้นะครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกศึกระหว่างลิโออาร์เปิดบ้านรับการมาเยือนปอร์โต้คิกออฟเวลาตีสองครึ่งและยังเป็นคู่สเต็ปห้าของเฮงอีกด้วยนะครับในส่วนของตัว วี ไอ พี ที่เฮงได้พูดไปก่อนหน้านี้ในศึกกัลโช่ เซเรียอานะครับใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวนี้นะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้า ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยมาเริ่มกันที่คู่แรกในวันนี้ครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคิกออฟเวลาสองทุ่มตรงครับราคาเปิดไปที่เสมอนะครับสำหรับทั้งสองทีมนี้นะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับวูล์ฟแฮมป์ตันแข่งรวมเป็นสามนัดยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอหนึ่งแพ้สองได้หนึ่งเสียสามครับได้หนึ่งแต้มเองนะครับอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางครับก็ตรงนี้ยังไม่เคยชนะใครทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยนะครับในบ้านทำได้ดีสุดแค่เสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นั่นเองครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลทีมเยือนครับแข่งรวมไปสามนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ศูนย์ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับได้ห้าเสียสามได้แต้มทั้งหมดห้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่หกของตารางของณตอนนี้นะครับส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับก็สถิติไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ชนะใครเลยนะครับทำได้ดีสุดแค่เสมอนั่นเองครับผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเราสิบนัดหลังสุดมาจะยาวไปเรามาดูใกล้ๆนะครับถือว่าทั้งสองทีมทำผลงานได้ค่อนข้างจะสูสีกันซะมากๆนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้กับทางนิวคาสเซิลหนึ่งนัดนะครับตรงนี้ถือว่าเท่ากันนะครับก็สลับกันนะครับส่วนมากตอนนี้ก็สามนัดหลังสุดนี่คือเสมอกันหมดเลยนะครับสลับกันนอกบ้านในบ้านนะครับและในนัดล่าสุดนะครับคือใครได้ในบ้านคนนั้นชนะนะครับก็ถือว่าเป็นทางอย่างล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด วูล์ฟแฮมป์ตันชนะไป สองหนึ่ง นะครับและนัดล่าสุดของเขาได้เจอกันก็คือวูล์ฟแฮมป์ตันไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันก็แพ้นั่นเองครับ การกินราคาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอัตราการชนะของราคานะครับเรามาต่อกันที่ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันแข่ง ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับผลงานไม่ดีเลยครับนัดล่าสุดนะครับสามารถเก็บชัยจากทางเพต้านอตเอ็นมาได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับและนัดถัดมาครับแพ้กับทางฮอตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับและนัดถัดมาครับเสมอกับทางฟูลแลมไปนะครับศูนย์ต่อศูนย์ครับและนัดถัดมา แพ้กับทางลีดยูไนเต็ดนะครับสองประตูต่อหนึ่งและนัดสุดท้ายนะครับเสมอกับทาง เอฟ ซี เฟเรนเซ่ไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเก็บใช้จากราคาได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใครอยากเล่นใครอยากเลือกทางฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันนี่ต้องคิดไปพิจารณาแล้วนะครับเพราะว่าอัตราการชนะของราคาค่อนข้างย่ำแย่นะครับ เรามาต่อที่ทีมเยือนนะครับอย่างทางนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้ศูนย์ผลงานค่อนข้างดีครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่แพ้ใครเลยครับทำได้แย่สุดก็คือแค่เสมอนะครับ ก็ในนัดล่าสุดสามารถเก็บชัยจากทางทานเมียโลเวอร์ไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อสองครับและนัดถัดมานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอไปได้อย่างสวยงามสามประตูต่อสามนั่นเองครับและนัดถัดมานะครับไปเยือนถิ่นของทางไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับและในนัดถัดมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับสามารถเก็บชัยไปได้สองประตูต่อศูนย์และนัดสุดท้ายเป็นศึกกระชับมิตรครับสามารถเก็บชัยจากทางแอตเลติกบิลเบามาได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งครับไล่กลับบ้านไปได้เลยอย่างนะ อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเมื่อเทียบกับทางเจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันแค่กินราคาไปเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาต่อกันที่ราคาเอเชียครับย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับทางวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับก็ เก็บชัยจากราคาต่อเสมอได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับและนอกนั้นก็แพ้ราคาไปถึงสี่นัดซึ่งกลับกันกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลยนะครับที่แพ้ราคาไปเพียงแค่นัดเดียวครับและนอกนั้นอีกสี่นัดเขาชนะราคาได้หมดเลยนะครับ ในนัดนี้ครับเราต้องดูกันที่ฟอร์มนะครับเพราะว่าผลงานการแข่งขันของทั้งสองทีมที่เจอกันมานะครับเรียกได้ว่าไม่ว่า ใครนะครับไม่ว่าใคร ทั้งสองทีมก็ส่วนมากจะสูสีกันนะครับส่วนมากจะเสมอกันด้วยนะครับ ก็ตรงนี้เฮงคิดว่าในฤดูกาลนี้นะครับนิวคาสเซิลฟอร์มค่อนข้างจะดูดีกว่าทางวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับและผลงานห้านัดหลังสุดก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่านิวคาสเซิลน่าจะสามารถเอาชนะเกมนี้ไปได้นะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สองในวันนี้ครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านรับการมาเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์คิกออฟเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับราคาเปิดไว้ที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์ต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนั่นเองครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์แข่งรวมไปทั้งหมดสามนัดครับเก็บชัยได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับได้สองเสียสามเก็บแต้มรวมได้อยู่ที่สี่แต้มครับอยู่อันดับที่สิบของตารางในตอนนี้ครับอัตรา win rate เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดส สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับและการเล่นในบ้านของเขาครับแข่งไปหนึ่งนัดเก็บชัยได้หนึ่งนัดนะครับชนะได้ไปหนึ่งประตูนั่นเองนะครับเลยเก็บใจเก็บชัยนะครับและเก็บแต้มได้ทั้งหมดสามแต้มนั่นเองครับเรามาต่อที่ทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ฟอร์มค่อนข้างจะร้อนแรงในช่วงนี้เลยนะครับ ในสามนัดนะครับเขาแข่งรวมทั้งหมดสามนัดเก็บชัยได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปศูนย์ครับได้เจ็ดเสียสามครับเก็บแต้มรวมได้ที่เจ็ดแต้มนะครับอันดับที่สี่ของตารางณตอนนี้นะครับและอัตราเฉลี่ยสูงถึง หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สถิติการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับแข่งไปหนึ่งนัดและเสมอไปหนึ่งนัดนั่นเองนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเรามาดูกันที่ห้านัดหลังสุดกันดีกว่านะครับ ในส่วนของห้านัดหลังสุดนะครับ จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ที่ไม่สามารถชนะทางสเปอร์ได้เลยนะครับชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับทำได้ดีสุดแค่เสมอนะครับในปี สองพันห้า นู่นแล้วนะครับนัดที่เจอกันล่าสุดก็จะเป็นนัดที่ปี สองพันสิบสี่ นู่นแล้วนะครับก็ตรงนี้ต้องเรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะเก่าและเอามาพิจารณาไม่ได้แล้วนะครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของทาง เจ้าบ้านอย่าง ฟอเรสต์ นะครับห้านัดหลังสุด ขออภัยนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าค่อนข้างจะเหลื่อมไปในทางดีอยู่นิดหน่อยนะครับบอกว่า นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ครับนัดล่าสุดสามารถเก็บชัยจากทางกิมสบี้ทาวไปได้นะศูนย์ประตูต่อสามอย่างสวยงามนะครับและนัดถัดมานะครับยันเสมอเอเวอร์ตันนะครับในบ้านไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามารถตบเวสต์แฮมไปได้นะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดครับก็แพ้ไปอย่างไม่ไม่อยากจะเชื่อนะครับถึงสองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ นัดสุดท้ายนะครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนบาเลนเซียเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และอัตราเกมสูงก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาต่อกันที่ทีมเยือนนะครับอย่างทางสเปอร์นะครับผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งผลงานค่อนข้างสวยมากๆครับในนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันเก็บชัยมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและนัดถัดมานะครับไปเยือนถิ่นของเชลซียันเสมอได้สองประตูต่อสองอย่างสวยงามในบ้านของเชลซีครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันตบเซาท์แฮมป์ตันไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวครับและนัดสุดท้ายนะครับ อ๋อขออภัยครับอีกสองนัดนะครับจะเป็นศึกกระชับมิตรนะครับในนัดแรกก็เปิดบ้านรับการมาเยือนเอสโรม่าครับก็แพ้ในบ้านไปเลยนะครับสำหรับสเปอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับและอีกนัดนะครับไปเยือนถิ่นของกลาสโกเรนเจอร์เก็บชัยไปได้หนึ่งประตูต่อสองครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกมสูงก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับสำหรับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เปิดที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งนะครับเขาเก็บชัยจากราคานี้ไปได้ สอง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับนอกนั้นยังไม่มีข้อมูลนะครับ ทางน็อตอ่าทางสเปอร์นะครับต้องเรียกได้ว่า ห้า นัดหลังสุดของเขานะครับเขาสามารถเก็บชัยจากราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งไปได้ สาม นัดนะครับและแพ้ราคาไปเพียงแค่ สอง นัดนั่นเองครับ ทั้งสองทีมครับตรงนี้เฮงขอเลือกฟันธงไปอย่างทางสเปอร์ครับจะสามารถชนะ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ได้อย่างแน่นอนครับและเก็บชัยจากราคาได้ด้วยครับ มาต่อกันที่ศึกที่สามในวันนี้ครับศึกเซเรียอิตาลีครับศึกระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลีครับ คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับในส่วนของคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองนะครับส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะในคู่นี้ครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้า นะครับมาเข้ามาสอบถามเงื่อนไขกันได้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ได้เลยครับ มาต่อที่ศึกที่สี่ในวันนี้ครับศึกลีกเอิงฝรั่งเศสศึกระหว่างปารีสเปิดบ้านรับการมาเยือนโมนาโกนะครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ราคาเปิดที่ปารีสต่ออยู่ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับปารีสครับแข่งไปสามนัดเก็บชัยได้สามนัดเสมอศูนย์แพ้ศูนย์นะครับได้สิบเจ็ดเสียสามนะผลงานค่อนข้างจะเวอร์เลยนะครับสามนัดแล้วแค่สามนัดนะครับเก็บ ยิงเรียกได้ว่ายิงประตูไปได้ถึงสิบเจ็ดลูกกันเลยทีเดียวถือว่าผลงานเวอร์มากๆนะครับเก็บแต้มได้เก้าแต้มครับในบ้านนอกบ้านครับเก็บชัยได้หมดนะครับตรงนี้สำหรับปารีสครับโมนาโกแข่งไปสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับได้สี่เสียหกครับเก็บแต้มได้อยู่ที่สี่แต้มอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับอัตราเฉลี่ย สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับและสถิติการเล่นนอกบ้านครับแข่งไปหนึ่งนัดนะครับตอนนี้ก็เก็บชัยไปได้หนึ่งนัดนั่นเองครับได้สองเสียหนึ่งเก็บแต้มได้สามแต้มครับผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเรามาดูกันที่ห้านัดหลังสุดนะครับ สำหรับห้านัดหลังสุดนะครับในส่วนของปารีสชนะสองเสมอศูนย์แพ้สามครับตรงนี้ก็จะเป็นทางปารีสที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดก็เป็นทางโมนาโกเก็บชัยไปได้นะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับ นัดถัดมาก็จะเป็นปารีสเก็บชัยไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับนัดถัดมาคือว่าสลับกันไปสลับกันมาแต่โมนาโกชนะไปสามนัดนะครับปารีสชนะไปเพียงแค่สองนัดครับ อัตราการชนะของราคาอยู่เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปารีสเมื่อเจอกับโมนาโกนะครับ ผลงานการพบเจอกันทั้งสองทีมนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับเรามาต่อกันที่ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างปารีสนะครับห้านัดหลังสุดทำผลงานได้ค่อนข้างจะโอเวอร์มากๆครับเพราะห้านัดเขาสามารถเก็บชัยได้ถึงห้านัดรวดนะครับเก็บชัยจากราคาได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือห้านัดรวดครับและอัตราเกมสูงก็อยู่ที่ห้านัดรวดเช่นเดียวกันครับถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับสำหรับทีมปารีสนะครับที่รวมดาวไว้เยอะๆนั่นเองครับในนัดล่าสุดสามารถเก็บชัยจากลีนในถิ่นของลีนไปได้ถึงหนึ่งประตูต่อเจ็ดกันเลยทีเดียวครับและนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนมงปลีเย่นะครับตรงนี้ก็เก็บชัยไปได้ถึงห้าต่อสองครับและนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของแกลกมงฟุตตรงนี้ยิ่งแล้วไปใหญ่ครับถึงศูนย์ประตูต่อห้ากันเลยทีเดียวครับ และนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนน้องเก็บชัยไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ครับและนัดสุดท้ายเยือนถิ่นของกัมบะโอซาก้าเก็บชัยมาได้ สอง ประตูต่อ หก นั่นเองครับถือว่าเป็นทีมจ่าฝูงที่ผลงานค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับเรามาต่อที่ผลงานของทีมเยือนอย่างทางโมนาโกนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับผลงานอยู่ที่กลางๆนะครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในนัดล่าสุดแพ้กับล้องไปหนึ่งต่อสี่นัดถัดมาเสมอกับแรนหนึ่งต่อหนึ่งนัดถัดมาเสมอกับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนไปสองต่อสองครับนัดถัดมาเก็บชัยจากทางสตาร์บุกมาได้หนึ่งต่อสองและนัดสุดท้ายเสมอกับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับอัตราการชนะของราคาเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเฮเชียแฮนดิแคปย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับถ้าเปิดที่ราคา หนึ่งจุดห้า ปารีสเก็บชัยจากราคานี้ไว้ได้ถึงสามนัดและแพ้ราคาไปสองนัดครับกับการโมนาโกเก็บชัยจากราคานี้ไปเพียงได้แค่นัดเดียวนะครับนอกนั้นแพ้ราคารวดถึงสี่นัดครับ สำหรับสองทีมนี้นะครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางเจ้าบ้านปารีสครับน่าจะเก็บชัยจากทางโมนาโกได้ไม่ยากนะครับเพราะช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงไม่มีใครมาหยุดเขาได้จริงๆครับ มาต่อที่ศึกสุดท้ายในวันนี้ครับศึกพรีไมลาลิก้านะครับหรือโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนั่นเองครับศึกระหว่างลิโออาฟเปิดบ้านรับการมาเยือนปอร์โต้จ่าฝูงในตอนนี้นั่นเองครับ ราคานะครับเปิดเป็นที่ปอร์โต้ทีมเยือนต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับลิโอฮาฟแข่งรวมไปสามนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับได้สองเสียหกเก็บแต้มได้เพียงแค่หนึ่งแต้มอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางอัตราเรท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นในบ้านนะครับเล่นไปหนึ่งนัดนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปหนึ่งนัดและเสียประตูไปหนึ่งประตูนั่นเองครับ มาต่อกันที่ทีมอย่างปอร์โต้นะครับแข่งในแข่งรวมทั้งหมดสามนัดนะครับเก็บชัยได้สามนัดรวดนะครับได้เก้าเสียหนึ่งนะเก็บแต้มได้เก้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งณตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นการเล่นนอกบ้านนะครับนอกบ้านล่าสุดเขาเก็บชัยไปได้หนึ่งนัดนะครับได้เพียงแค่หนึ่งประตูนั่นเองครับแต่ถ้านัดนี้ได้หนึ่งประตูอีกนี่คือแพ้ราคานะครับ เรามาต่อกันที่ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเรียกได้ว่าริโอฮาฟนะครับไม่สามารถเก็บชัยจากทางปอโต้ได้แม้แต่ครั้งเดียวครับชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สี่ครับ ก็แต่ว่าสามารถเก็บชัยจากราคาไปได้ถึงสามนัดเลยนะครับเพราะว่าปอโต้ต่อค่อนข้างสูงนั่นเองครับแต่ก็ยิงได้ไม่ขาด เรามาต่อนี่ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมก็ผ่านไปแล้วนะครับมาต่อที่ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับห้านัดหลังสุดของหลับทีมเหย้านะครับอย่างลิโอฮาฟครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามกับผลงานไม่ดีนะครับนัดล่าสุดเสมอกับทางเอสโดลิดไปสองต่อสองครับนัดถัดมาแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปสามต่อศูนย์ครับและนัดถัดมานะครับแพ้กับทางวิเซล่าไปศูนย์ต่อหนึ่งครับนัดถัดมานะครับแพ้เอ้ยเก็บชัยจากทางอะคาเดมีโควิสุไปได้หนึ่งต่อศูนย์ครับและนัดสุดท้ายแพ้กับทางซานตาคาลาไปนะครับศูนย์ต่อสองเก็บชัยจากราคาได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาต่อที่ปอร์โต้นะครับทีมจ่าฝูงในตอนนี้ครับในสิบนัดหลังสุดคือเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดถึงสิบนัดรวดเลยนะครับถือว่าเป็นทีมที่ โอ้โห มามาดีอีกแล้วนะครับคล้ายปารีสเลยนะครับต้องเรียกได้ว่าห้านัดหลังสุดก็เก็บชัยจากราคาสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมสูงกันที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนัดล่าสุดเก็บชัยจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาได้สามต่อศูนย์นัดถัดมานะครับเก็บชัยจากทางวิเซล่ามาได้ศูนย์ต่อหนึ่งและนัดถัดมาเก็บชัยจากทางมาติมาริติโมไปได้นะห้าต่อหนึ่งครับอีกนัดหนึ่งนะครับก็เก็บชัยจากทาง ซี ดี ทอนเดล่าไปได้สามต่อศูนย์และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากทางโมนาโกมาได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ อ่าครับเอเชียหลังราคาเดียวกันนะครับถ้าเปิดที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับทางลีโออาร์ฟนะครับตรงนี้เก็บชัยจากราคาได้ไปเพียงแค่นัดเดียวและแพ้ราคาไปสี่นัดครับกับการครับปอร์โต้เก็บชัยจากราคานี้ได้ถึงสี่นัดและแพ้ราคาเพียงแค่นัดเดียวครับ สำหรับสองทีมนี้นะครับเฮงขอเลือกอย่างทางทีมเยือนอย่างปอร์โต้ครับเก็บชัยใจเก็บชัยจากลีโอฮับได้อย่างไม่ยากเย็นแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการกับการวิเคราะห์บอลนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กับผมเฮงบอลเต็งนั่นเองครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ของอ่าช่วงนะครับสรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นกระชับกับเฮงกับในคู่ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับก็ มาเริ่มกันที่ศึกแรกในวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะวูล์ฟแฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลตรงนี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางนิวคาสเซิลที่มีผลงานการโชว์ฟอร์มที่ดีกว่าทางวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับมาต่อกันที่สเต็ปที่สองนะครับก็ระหว่างฟอเรสต์กับสเปอร์นะครับตรงนี้เฮงขอเลือกทางสเปอร์ครับที่มีผลงานค่อนข้างจะร้อนแรงมากนะครับตามหลังแค่ไม่กี่ทีมเองนะครับอาจจะเป็นแมนซิและทางอาอาร์เซนอลเองนะครับณตอนนี้นะครับเฮงขอเลือกขอเลือกไปอย่างทางสเปอร์นะครับและนัดถัดมานะครับกัลโช่ เซเรียอานะครับคู่ระหว่างฟิออเรนติน่ากับนาโปลีตัวนี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองนะครับส่วนคู่นี้เดี๋ยวเฮงขอพูดกันที่ท้ายคลิปนะครับเรามาต่อกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสแซงนะครับเปิดบ้านรับการเยือนโมนาโกตรงนี้เลือกไม่ยากครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางปารีสแซงครับที่ตอนนี้โชว์ฟอร์มค่อนข้างจะโอเวอร์นะครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมสูงก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะของราคาก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชนะทุกทีมนะครับในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมานั่นเองครับ มาต่อกันที่สเต็ปห้านะครับคู่ระหว่างลิโออาร์ฟกับ ปอร์โต้นะครับตรงนี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางปอร์โต้นะครับเก็บชัยได้อย่างแน่นอนนะครับ แบบน่าจะยิงขาดลอยอีกแล้วนะครับสำหรับปอร์โต้ ตอนนี้ก็จบกันแล้วนะครับกับการสรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับในส่วนคู่ วี ไอ พี ของเฮงนะครับก็สามารถ แอดไลน์นะครับมาสอบถามเฮงได้ที่ แอท เฮงเจ็ดแปดเก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือในตอนนี้ได้เลยนะครับในส่วนของคู่อื่นๆลีกอื่นๆนะครับเช่นตอนนี้นะครับเฮ้ยทำไมเฮงไม่หยิบลีกอย่างทางสเปนมาพูดเลยนะครับเพราะว่า อาจจะทำให้คลิปมันค่อนข้างยาวและมันอาจจะไม่น่าฟังนะเพราะมันยาวเกินไปนะครับในส่วนใครที่อยาก สอบถามในคู่อื่นๆนะครับพี่เฮงไม่ได้หยิบยกมาพูดในคลิปนี้นะครับอย่างสมมุตินะครับก็ อาจจะเป็นจากทางลีกสเปนของทั้งสามคู่นะครับทั้งจ่าฝูงและรองจ่าฝูงนะครับหรือบียาเรอันนะก็มีอีกนะครับตรงนี้ ใครที่อยากสอบถามพวกทรรศนะตัวพวกนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับมาสอบถามเฮงได้เช่นเดียวกันครับในส่วนของวันนี้เฮงขอตัวลาไปก่อนครับวันพรุ่งนี้พบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับสวัสดีครับ